สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย
สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย
พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel พี่น้องคะมื้อนี้สามีเพิ่นอ้อนพี่นี่เพิ่นว่าเพิ่นอยากกิน ข้าวเหนียวมะม่วงว่าซั่นพี่น้องคะพี่นี่ก็เลยสิเฮ็ดให้เรากินค่ะพี่น้อง
ข้าวเหนียวมะม่วง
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 ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะที่รัก
มะม่วง
มื้อนี้บ่ต้องกินข้าวพี่น้องกินข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวไหม้พี่น้องเลยส่งเป็นส่งเหนียวเหนียว Ça c'est nouveau riz ข้าวเหนียวที่มีใหม่น่ะ
Mm.
น่ะที่รัก ค่ะ
Le riz de cette semaine. Ouais, Ok.
Oui. นี่ ปัดที่นี่พี่นี่ก็สิใส่กะทิค่ะพี่น้อง ใส่กะทิค่ะพี่น้องค่ะ
Ça c'est quoi?
Ça c'est le coco.
Mm.
ใส่กะทิเยอะๆเด้อพี่น้องค่ะ แล้วก็พี่นี่ก็ใส่ Sésame คือ งาคั่วค่ะพี่น้อง งาคั่วแล้วก็ถั่วคั่ว ถั่วเหลืองคั่วค่ะพี่น้องถั่วเขียวคั่ว เป็นไงครับพี่น้องคะ ของสามี Tu peux manger encore?
Non, la politesse, c'est qu'on mange tous en même temps.
D'accord เขาบอกพี่นี่บอกให้ เขากิน
Je sais pas pourquoi tu dis tout le temps que de manger avant. Normalement, la politesse, les gens, ils mangent en même temps.
บอกให้กินพร้อมกันพี่น้องค่ะ เราบอกกินก่อนแล้วว่า พี่นี่เห็ด โอ้กะทิเยอะแยะค่ะพี่น้องค่ะมามา ที่อยู่เอิงก็ แล้วก็ง่าขัวพี่น้องเอ้ยเฮ็ดครบชุดเลย มันขาดอีหยังฮู้บ่คะพี่น้อง ขาดใบอันสะระแหน่ <laughs> มาวางเฉยๆ Bon appétit mon cœur เพิ่นดีใจว่าเมียเฮ็ดให้กินเพิ่นเลยหอมแก้มพี่น้องค่ะ อยากแห้งอยู่เมืองสวิตบ่ได้กินเด้ นี่ปิดไว้ ไปกินมื้ออื่นก็ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าบักม่วงมี3หน่วย
Hmm,
Comment?
Excellent.
Il manquait un petit peu sucre ou pas, non?
Non, ça va. Peut-être que je mettrai moins de sel la prochaine fois.
แซ่บสุดๆอือฮึ
T'as mis du sel là-dedans? Hmm. Moi, je mettrai pas de sel là-dedans.
อืม
Je mettrai plus de sucre.
Non.
Non?
อังกฤษ comme ça, c'est déjà bien.
Hmm. Ouais.
C'est déjà juste. เพราะว่าเขาว่าอาหารไทยของหวานเป็นหยังคือใส่เกลือว่าซั่น มันเป็นอาหารคนไทยเนาะค่ะเนาะที่รักซุปพรีส
Mhm.
มื้ออื่นเฮ็ดกินใหม่ มื้ออื่นมื้อฮื้อมีอีกค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าพี่นี่เฮ็ดอุ่นได้
Moi, je préfère le sésame alors.
อืม
Sésame. Hmm. Bon,
อืม
Très bon.
ใส่อันในง่าขวดแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บหายแซ่บบ่ข้าวไหม้มันส่งเหนียวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวมะม่วง Je trouve déjà sucré le mangue. Hein?
Ouais. Non, je disais juste le lait de coco, hein, pas. Sinon, le riz, très bien. Mais ce lait de coco comme ça que tu rajoutes par après, je mettrai pas de sel dedans.
Mhm. La prochaine fois.
Ce serait plutôt comme un peu un accompagnement
La prochaine fois.
avec du sucre, peut-être.
อือฮึ เพราะว่ากะทิเป็นหยังคือใส่น้ำเกลือว่าซั่นพี่น้อง แล้วบ่รู้เลยว่างวดหน้าพี่นี่สิบ่ใส่เหล้าพาพี่นี่ว่าดีแล้วพอดีแล้วอร่อยแล้ว แต่ว่าฝรั่งเขาบ่นี่เนาะพี่น้องกะทิเพิ่นว่าให้ใส่น้ำตาลว่าซั่นบ่แม่นแม่นบ่แม่นบ่ค่ะ FC ค่ะ <laughs> อืม Bien encore trois manques. Tu viens acheter.
Mhm. Non, c'est excellent. Le riz comme ça, c'est vraiment très bon.
ว่าแต่ผัวอยากหยังพี่น้องคะเอ่ยปากมาโลดถ้าเฮ็ดได้สิเฮ็ด เฮ็ดบ่ได้ก็สิหาเบิ่งนำ YouTube เอาล่ะพี่น้อง อยู่สวิตเซอร์แลนด์พี่นี่ก็ไปสอน ของหวานนี่พี่นี่ก็ไปสอนเพิ่นเด้ เพิ่นเปิดสอนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มาเอิ้นพี่นี่ไปสอนเนาะ ครูคนไทย ไปสอนนั่นฝรั่ง ไปสอนฝรั่งอยู่เมืองนอก เฮ็ดกับข้าว ดิ้นรนพี่น้องเอ้ยขวนขวาย เขาเอิ้นอิหยังก็ไป Tu veux encore? Il y a encore manque. Tu veux que je coupe encore?
Je sais pas. J'hésite. Je sais pas, toi, tu pouvais encore un peu avec moi.
Moi, je peux pas manger plus que tant. พี่นี่อันแฟนพี่นี่ถามว่าเจ้าสิเอานำข่อยอีกบ่ข่อยสิเอาว่าซั่นบ่ข่อยกินแค่นี้ก็พอแล้วของหวานตอนเย็นเนาะค่ะเนาะ
Non, normalement, ça devrait aller. Je devrais pas avoir faim. Non, c'est bon.
เฮ็ดกับข้าว กินจั่งซี้แล้วก็แล้วเลย เฮ็ดบ่ยากค่ะพี่น้อง พี่นี่ให้ อันเฮ็ดคลิปที่แล้วอะพี่นี่เฮ็ดอันวิธีเฮ็ดมูนข้าวเหนียว แล้วก็ กะทิเฮาก็อันอุ่นๆใส่กับเกลือจักหน่อยก็พอพี่น้อง ในกะทิราดนี่พี่นี่ใส่เกลือกับอัน แป้งค่ะพี่น้อง แป้งมันจักหน่อยเพราะให้มันเป็นโตค่ะพี่น้อง จ้าพี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปของหวานกินแต่ของหวานค่ะพี่น้อง คลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะ Orchidée คือกล้วยไม้ด้วยพี่น้อง Orchidée คือกล้วยไม้ของภาษาฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนพี่น้องป้องปายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.